Assist in destroying cameras or turrets เพื่อนๆจะต้องช่วยทำลายกล้องหรือว่าป้อมปืน กล้องกับป้อมปืนนี้นะคะ จะมีเยอะที่เมืองใหม่ที่มันมีบอสนะคะ เราสามารถช่วยกันทำกับในทีมได้ อาจจะลงกันคนละเมืองแล้วก็พยายามทำลายให้ได้มากที่สุด ใส่มาลงด้านหลังเมืองมันก็เลยจะเจอ turret เอ้ย เจอกล้องน้อยหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปลงที่ด้านหน้าของเมืองเนี่ย มันจะเจอกล้องค่อนข้างจะยุบยับกว่า แล้วก็ turret น่ะ มันมีเลือดเยอะ ดังนั้นมันอาจจะทำลายยากกว่าถ้าเราใช้ปืนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ระเบิดก็สามารถทำลายป้อมปืนได้ในการโยนเพียงครั้งสองครั้งค่ะ turret มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ลงมาชั้นล่างๆของเมืองใหม่ ถ้าเกิดไปยิงสะกิดหรือว่ามันส่องเนี่ย มันก็จะพุ่งเป้ายิงมาที่เราเลยนะคะ จะเห็นว่าใช้ปืนในหนึ่ง magazine เนี่ย turret ยังไม่พังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีระเบิดก็ใช้พวกระเบิดจะดีกว่าค่ะ